ผมจะพาไปเจอน้องชายผมคนหนึ่งจะเรียกว่าเป็น Visual Artist จะเรียกว่ามีชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียว
บางทีเราไปดูไซต์งานพวก music fest อย่างเงี้ยหลังๆมันก็คือตามป่าละมันก็เลยเป็น working and passion ไปเลยอ่ะก็คือผมไปทำงานก็
ซึ่งมันดูฟังแล้วดูมันแบบน่าจะมีความสุขนะครับในการที่ได้ทำงานกับ passion ตัวเองแล้วก็สนอง need ตัวเองแล้วก็
เออ
passion ไปในตัว สวัสดีครับ Passion Pit กลับมาอีกแล้วนะครับผมเจี๊ยบชัยวัฒน์สิงหะครับ วันนี้ผมจะพาไปเจอน้องชายผมคนหนึ่งจะเรียกว่าเป็น Visual Artist ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหน้องชายผมคนนี้เนี่ยจะเรียกว่ามีชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียวผลงานของเขาเนี่ย กระจายไปถึงแบบมีชื่อเสียงไปดังถึงทั่วโลกเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอเขากันนะครับว่าเขาจะมี passion กันยังไงสำหรับ Passion Pit ในวันนี้ แล้วเราก็มาถึงบ้านของบุคคลที่เราจะนำเสนอในเรื่องของอีกหนึ่ง passion ที่เขามีในเรื่องไลฟ์สไตล์ของการทำงานถึงแล้วครับแต่เมื่อกี้เหตุการณ์ซึ่ง คาดไม่ถึงเหมือนกันผมไปเคาะบ้านนู้นจริงๆบ้านเขาอยู่บ้านนี้โอเคฮะเรามาถึงแล้วฮะ
อ้าวโอ้ยพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหไม่เจอนานมากโอ้โห
นี่ฮะไม่เจอกันนานมากน้องกบของผมอีกหนึ่งคนที่อยากจะรายการ Passion Pit อยากจะนำเสนอคนที่มี passion อะไรที่แบบไลฟ์สไตล์การทำงานทุกอย่างเท่มากๆครับคนนี้เรามาติดตามกันดูครับ
เชิญครับพี่เคสคนแรกเลยนะฮะ
โอ้โห บ้านเท่มากฮะกบ
ดิบๆครับพี่ทำ
ว้าว
interior กันเอง
อย่างเท่โอ้โหนี่ชอบมีลิฟต์ด้วยอ่ะมีลิฟต์แบบว่าสำหรับรถเนี่ยอันนี้เท่มากผมก็พูดเพลินจนลืมแนะนำแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับแนะนำตัวด้วยครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผมกบครับพงษ์ภาสกร กสิรธรรมก็ผมก็จริงๆเป็นเขาเรียก Visual Artist ฮะแล้วก็ทำงานด้านดีไซน์แล้วก็ศิลปะดนตรีอะไรพวกนี้ครับ
เรียกว่าจริงๆแล้วกบเนี่ยเป็นศิลปินที่แบบว่าโหจะบอกว่าน้องจะอวยน้องก็แบบว่าจริงๆเขาชื่อเสียงเขาโด่งดังมากไปถึงไกลไปถึงยุโรปไกลถึงแบบว่าตอนที่เขาไปแสดงงานตาม ประเทศต่างๆเนาะมี
ช่วงหนึ่งฮะ
ชีวิตเขาน่าสนใจมากฮะแต่วันนี้เราจะไปเจาะลึกถึงในบ้านเขากันดีกว่า
โอเคครับเชิญเลยพี่
มาเลยครับ
นี่บุกรังผมครั้งแรก
โอ้โห คือ มันเหมาะแล้วที่เป็นบ้านศิลปินจริงๆเลยนะฮะดูดีไซน์ ว้าวโอ้โหผมต้องร้องว้าวเลยจริงๆครับบ้านเขาน่ารักมากสวยมากเลยทีเดียว โอเคฮะตอนนี้เราก็มานั่งชิลกันอยู่ที่บ้านพี่กบแล้วทีนี้เดี๋ยวจะให้กบเล่าให้ฟังถึงเรื่องตอนเนี้ยเรื่องงานเป็นไงบ้างแล้วก็ในสิ่งที่ตอนเนี้ยกำลังทำอยู่กับเพื่อนๆกับกลุ่มๆว่าเป็นงี้เป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อ ก็จริงๆมันคือ2-3ปีนี้พี่ผมอาจจะมี2ส่วนส่วนที่เป็นออฟฟิศงาน Commercial Design ฮะกับกบวกับส่วนส่วนตัวที่เป็น
อืมอืมอืม
เกี่ยวกับพวกทำงาน Art Exhibition อะไรพวกเนี้ยซึ่ง
อืม
ก็รู้กันคือตอนนี้เราก็ไม่ได้มีงานฝั่ง Entertainment มาสักพักแล้ว Music Fest ที่เคยทำก็ไม่มีอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
ผมก็เอาเวลานั้นนะช่วงนั้นก็ปั้นงาน Exhibition ส่วนตัวแล้วรอพอมีโอกาส
อืม
Curator เขาดึงไปแสดงงาน
ก็คือเป็นการงานลักษณะคล้ายๆเป็นงาน
ตามแบบ
installation art หรือว่าอะไรลักษณะนั้นเหรอหรือว่า
เป็น installation art เลยพี่ถ้าเป็นงานสดส่วนตัวผมนะอันนี้คือไม่ได้ทำเพื่อ
อืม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 
branding หรือไม่ได้ทำเพื่อลูกค้าก็คือทำแล้วก็เราไปแสดงงานเราขายงานอะไรเงี้ยก็
โอเค ก็คือเป็น signature ของกบเลย
ใช่พี่ก็เป็นพวก installation หรือว่ามี lighting บ้างมี mapping บ้างอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็มีแสดงที่เป็นแก๊ง street art พวกพี่ยอดพวกแก๊งอันนั้นก็ที่ผ่านมาแล้วก็มีล่าสุดก็คือ Design Week ที่ไปทำกับ
อ๋อเออพูดถึง Design Week เป็นไงบ้าง Design Week เพราะงานหลายๆคนที่แบบไปดูมาก็แบบโอ้โหเจ๋งแล้วของเองก็เจ๋งอยู่แล้วอะ
ของผมก็รอบนี้ไปเหมือนไปช่วยทำ collab กับ เจมี่ฮยอนที่เขาเป็นดีไซเนอร์ที่ทำ
เออเออ
พอดีอันนี้เขาเหมือนเขาทำดีไซน์ให้กับ The Standard โรงแรม
อ๋อ
แล้วก็มาผมก็ไปทำ Lighting Design ให้เขาเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบ คือตัวศิลปินอะเขาทำเป็นพวก character ภาพนิ่ง
อืมอืมอืม
แต่พอเขาอยากเอาไอเดียของแบบเขาเรียกว่า Shadow Play อะพี่ Shadow Theater ก็คือเหมือนเขาเห็นหนังตะลุงบ้านเราอะ
อ่าฮะ เออเออ
ผมก็เลยต้องเอา Lighting มา ทำให้ตัว character เขามันเป็นแอนิเมชันเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย
อืมและ inspiration ก็มาจากหนังตะลุงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ๆอันนี้คือสิ่งที่ศิลปินเขาบอกมาอะไรเงี้ย เออ
เพราะว่าที่ผ่านมาคือหลาย ๆ ครั้งที่ผมไปดูงานของกบเองเนี่ยฮะคือเรียกว่างงแล้วก็ทึ่งว่าแบบโอ้โหกบทำงานได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบเราแบบไม่น่าเชื่อว่าน้องเราแม่งเก่งขนาดนี้ แล้วซึ่งจริงคือน้องน้องผมเนี่ยเก่งจริงๆฮะไปถึงระดับ go inter ไปถึงขนาดที่ไปถึงยุโรปไปถึงอะไรที่แบบว่ามีคนพูดถึงเขาเยอะมากเลยทีเดียว
ก็อันนั้นมันก็เหมือนเป็นสายงานเราอะเนาะพี่แต่ว่าจริงๆก็สิ่งที่เอาจริงที่เราผมกับพี่เจี๊ยบได้รู้จักกันมันก็ตั้งแต่ว่าเรา
อืมอืม
passion จริงๆมันคือเรื่อง
ใช่ใช่
passion ล้วนๆแหละแต่ passion พวกเนี้ย
อืม
มันดึงให้เราได้รู้จักกันตั้งแต่มอไซค์แล้วก็
อืม ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ใช่
เอาจริงตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ผมก็มี hobby ที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยกับ
อืม
กลุ่มเพื่อนๆน้องๆอีกเพียบเลยนะเรียกว่าตอนนี้มี3 activity ได้มั้งผมว่าเริ่มจากอันนี้ดีกว่าที่เราอะเคยทำ moto camp มอไซค์
อ่าใช่ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมกับกบเคยทำงานร่วมกันตั้งแต่สมัยเมื่ออู้จะเรียกว่าเกือบ10 ปีแล้วเนาะ หรือเปล่าเนาะ
ใช่ก็ตอนนั้นก็คือมันเหมือนเป็นยุคที่เราขี่มอไซค์แล้วหลังๆเราเริ่มแบบเฮ้ยตอนนั้นเรายังไม่ได้
ใช่ใช่
camping จริง
ใช่ใช่
เราก็เริ่มแบบว่าเอาเต็นท์เอาอะไรไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นผมก็เลยเริ่มอินแคมป์เพราะเราเริ่มรู้สึกว่าคือเมื่อก่อนที่เราไม่อินเอาจริงๆมันเป็นเรื่องว่าดีไซน์ของแคมป์ผมรู้สึกว่ามันยังเออ
อืมอืม เออใช่มันไม่เท่มันไม่เท่มันไม่เท่เหมือนสมัยนี้อะเนาะ
มันเป็นฟังก์ชันไปหน่อย
อืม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 
สีดีไซน์อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเรายังไม่ทำให้เรารู้สึกสนใจแต่พอ ยุคหลังอะ4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยของแคมปิงผมรู้สึกว่ามัน
อ่าฮะ โอ้โห
adapt เข้ากับดีไซน์ได้ดีมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นทำให้น่าสนใจขึ้น
อ่าอ่า แล้วมันอีกอย่างหนึ่งคือของแคมปิ้งยุคปัจจุบันเนี่ยมันดีไซน์ไว้สำหรับคนที่มันมี passion ที่มันแบบคือมันมีความเท่อยู่ในตัวแล้วแบบทุกคนที่ไปก็คือโอ้โห จะว่าไปก็คือแบบจะบอกว่าอะไรคือแคมปิ้งมันกลายเป็น culture อีก culture หนึ่งอะเนอะ
ฟังก์ชัน
ก็คือณตอนนี้ที่วันเนี้ยที่มาเยี่ยมกบครั้งเนี้ยฮะถ้าสังเกตก็คือของแคมป์เต็มบ้านไปหมดเลย
<chuckles>
แล้วมันเป็นของแคมป์ที่มันแบบว่าผ่านการ select มาจากตัวเขาเองด้วยมันก็เลยทำให้ของทุกอย่างที่อยู่ที่ตั้งอยู่บริเวณเนี้ย แล้วก็ทั้งบ้านเขาเนี่ยมันกลายเป็นของที่แบบนอกจากมีความเรียกว่าอะไรคือมันมีความเท่อยู่ในตัวแล้วก็คือมันเป็นบอกตัวตนของคนที่เลือกด้วยอะครับ เออซันไรเดอร์ใช่ไหมที่ได้ยิน
Sunrider อันนี้มันจะเป็นกลุ่มล่าสุดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเพื่อนพี่น้องในวงการแล้วกัน ทุกคนจะเป็น artist เป็นดีไซเนอร์เป็น
เป็นศิลปิน
เป็นไรเดอร์ เป็น biker คือ
อ่าฮะ อ่า
Sun Rider มันเริ่มมาจากที่พอผมไปแคมป์หรือมี Never Wave ไปจัดงานมันเกิดจากกลุ่มคนเล่นสเก็ตพี่
จาก
กลุ่มคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วยนะคือมัน range มันต่างกันมากมัน
อ่า อ่า
range มันตั้งแต่แบบ18ยัน45
โอ้โห
เพราะว่าตอนนั้นมัน Sun Rider มันเริ่มแรกๆเลยพี่มันคือเราไปเอาหมุดของ Google Map เราไม่บอกสถานที่ คือตอนนั้นไอเดียมันเริ่มจาก
เออเออเออฟังแล้วเท่ฟังแล้วเท่อยู่
ว่าอยากไปขับรถอยากไปขี่มอเตอร์ไซค์อยากไปเล่นสเก็ต
อืม เออเออ
วันอาทิตย์เรานัดกัน
เออ
แต่ เชี่ยไปไหนดีวะจุดเริ่มต้น
เออ
คือจริงอ่ะอยากขับรถอยากไป
อืม
drip กาแฟตอนเช้าอยากไปเปิดเพลงอยากเล่นสเก็ตจริงๆมันเริ่มจากกลุ่มที่เนี้ยที่เราคุยกันทุกวันนะ
ก็อาจจะเป็นแบบวันอาทิตย์ตอนเช้าหรืออะไรประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเรานัดถ้างั้นวันอาทิตย์เช้าเราไปไหนดี มันก็เลยเริ่มจากเป็นไอเดียของ The Surf ที่เป็นเขาเรียกว่า surfer เวลาเขาหา spot เล่น surf อ่ะ
อ่าฮะ
เขาจะไม่บอกกันมันจะไม่ใช่ที่ฮิต มันจะเป็นที่ไปเปิดซิงที่ใหม่
อ๋อโอเคเออเท่อะฟังแล้วเท่ว่ะเออ
เราก็เลยเริ่มจากการเอา Google Map เราไป spot เราเจอสนามแล้ว ครั้งแรกของ Sun Rider คือเราไป spot ตรง คูน้ำตรงเกษตรนวมินทร์
อ๋อใกล้ๆเนี่ยเนาะอ่าฮะ
ร่องน้ำ เราก็ไป spot ไว้มันยังไม่มีที่ชื่อเรียกไงพี่เราก็ไป spot เป็น Google Map ไว้เป็น latitude longitude เป็นเลข แล้วก็ทำ flyer เล็กๆโดยเขียนเลขอันนี้แล้วก็ใส่ลิงก์
แล้วมีคนมาไหมแล้วมีคน
ก็ส่งกันแชร์กันไป
คนเห็น อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อโอเค
ครั้งแรกมากัน40คน
อ๋อ
นัดกัน 6 โมงเช้าก็คือที่นัด 6 โมงเช้าเพราะว่า มันเป็นการวัดว่า มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกินกาแฟ ตื่นแบบรีบตื่นแล้วขับรถ
อ่าแล้วก็แบบกิจกรรมก็ activity ก็อยู่ประมาณแบบชั่วโมงสองชั่วโมง
อารมณ์เหมือนถ้าคนชอบขับรถก็ car coffee อารมณ์เงี้ยพี่นึกออกปะแต่ของเราก็คือทุกคนก็จะเอารถสวยๆกันไปจอด
อ่าโอเคโอเคโอเค อ๋อ
เอาสเก็ตบอร์ดไป
โอเคเออเท่
อีกคนนึงก็ขน ramp เล็กๆไปวางตรง spot สาธารณะเลยพี่ไปถึงผมก็ drip กาแฟเพื่อนอีกคนก็ทำไข่ลวกแจกก็คือทุกคน sharing กันเลยจอดรถกันแล้วมันเลยกลายเป็นดูเป็นแคมป์นั่นคือจุดเริ่มต้น
ๆโอ้อันนี้คือเท่อะชอบ concept อะเออเท่ว่ะ
มันก็เลยกลายพอทุกคนมาเล่นกันตรงนั้นเล่นกันถึงประมาณแค่สัก 8-9 โมงพอแดดเริ่มออกก็แยกย้าย
เออ
ทีนี้ทุกคนมันเริ่มสนุกกับการตื่นเช้าแล้วมาเว้ยพี่แล้ว
ได้กี่ครั้งละตอนนี้ซันไรเดอร์ที่
โอ้ตอนนี้มาหลักสิบแล้วพี่ทำอย่างนั้นมาอันนั้นคือจุดเริ่มต้นเมื่อสัก
โอ้โหเหรอเหรอเหรอ
น่าจะประมาณ6 เดือนได้แล้วพี่ความสนุกมันคือทุกคนมันดันเป็น
อืม
มีช่างภาพมีคือมันเก่งคนละอย่าง
โอ้โห
ไอ้ครั้งแรกที่ไปอ่ะไม่ได้คิดเรื่องการถ่ายพี่
เออเออ เออ
แค่ทุกคนเอากล้องไป ถ่ายเสร็จก็ตัดกันเลยตัดกันแบบเร็วๆอ่ะตัดเหมือนแบบในยุคนี้ที่เขาตัดเรียวกันอ่ะ
ตัดในมือถืออะไรเงี้ยเหรอ โอเค
แล้วมันเลยออกมาเป็น EP 1 EP 2นัดกันใหม่อีก EP 2ก็เริ่มไปนครปฐม
อ่า อ๋อเริ่มไกลขึ้นไปหน่อย
เริ่มแบบว่าหา spot ใหม่ที่ยังคนไม่รู้จักสนามพี่จุดเริ่มต้นคือ
เรียกว่าเป็น pure spot เลยว่ากัน
ใช่ก็คือเป็น spot ที่เขาสร้างเสร็จแล้วยังไม่มีคนรู้จัก เราไปแล้วก็ไปแก๊งของ local ก็ไปเจอกันอ่ะไทยเวกเริ่มทำ bowl
อ่า
เราก็ไป
อ่าอ่าอ่า
พูดง่ายๆพอเราไปหา spot ใหม่อ่ะมันเลยกลายเป็นทำให้เจ้าของสนามแต่ละที่เนี่ย
เขาก็ happy ด้วยเนอะพูดถึง
เขา happy อันนี้คือจุดเริ่มต้นของ Sunrider พี่ไอที่ตั้งชื่อ Sunrider มันคือ Sunrise
อ่า
Sunrise ที่พระอาทิตย์ขึ้นเพราะเรานัดกันเวลา6 โมงเช้าแล้วก็
part ที่สองอ่า
ไรเดอร์ก็คือ นักเล่นทั้งหมดอ่ะแล้วก็เป็น
อันนักเล่น
Sunday จริงๆมันคือคิดแบบ
เร็วๆคิดเร็วๆเลยง่ายๆ
เร็วๆง่ายๆไม่ได้ คืออะไรก็ตามที่มันไม่ได้วางแผนเป็น business อะพี่มันจะเกิดขึ้น
อันนี้แหละเจ๋ง
ง่ายมากแล้ว
อันนี้แหละเจ๋ง
ผ่านไปสัก 4-5 ครั้งทุกวันอาทิตย์เนี่ยพี่ มันก็เริ่มไอเดียใหม่ขึ้นมาเขาเรียกว่า Exhibition Sunrider Skate Park Tour
แล้วรวมไปถึงเนี่ยอ่ะเมื่อกี้เพิ่งเห็นว่าเนี่ยมันเป็น product ของกลุ่ม Sunrider ใช่ไหมถูกไหม
ใช่พี่ก็ผลพวงมาจากงาน art นี่แหละที่เราทำที่เราแสดงเนี่ย
ก็คืออ่ะศิลปินคือใครนะคนที่ทำ
อันนี้ชิ้นนี้จะเป็นการรวมของศิลปินทุกคนพี่ถ้ามองดีๆก็คือ
โอ้โหเหรอ หลายคน
ทุกคนใน Sunrider จะเอา artwork มาคนละชิ้น
ก็จะเป็น street artist ของที่แบบว่าที่ชื่อมีชื่อเสียง
ใช่ใช่ คือทุกอย่างมันเกิดจากการที่พอเราไปเล่นกีฬา มันเหมือนได้ meeting กันไปในตัวทุกอาทิตย์อะพี่ไอเดียมันก็มา
โอเคเยี่ยมเลยเดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปจอยด้วยแล้วเดี๋ยวเรา
ใช่
Passion Pit เราจะตามไปถ่ายที่ Sunrider กันนะครับเราจะตื่นเช้ากันนิดนึงแล้วเราตามไปตาม
ใช่ใช่ เดี๋ยวผมว่า Sunrider เรากับ Culture มอไซค์กันสักรอบเดี๋ยวผม
เอออันนี้ก็น่าสนใจโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราจบกันตอนนี้ก่อนเดี๋ยวเรา ผมจะพาเดินรอบๆในบ้านของศิลปินคนนี้ว่ามีอะไรที่เป็น passion ของเขาส่วนตัวแล้วก็ของสะสมที่เป็นที่อาจจะเรียกว่าไม่เคยอวดให้คนอื่นดูเลยดีกว่าแต่ว่าวันนี้ Passion Pit ได้ Exclusive จริงๆนะครับในการที่เข้ามาเยี่ยมเยียนบ้านพี่กบเราวันนี้นะครับ
ครับกาแฟเลย
โอเคฮะแล้วต่อไปเดี๋ยวพี่กบจะชงกาแฟให้เราดื่มดีกว่า
<laughs> เบรกด้วยการชงกาแฟ
พักแป๊บนึงครับ มาฮะเดี๋ยว เราต่อด้วยกันเดี๋ยวให้พี่กบเขาพาเดินชมบ้านกันหน่อยดูคอลเลกชันของสะสมเขาหน่อยกันดีกว่าฮะมา
อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับยังไม่เคย <laughs> เปิดเผย
<laughs> มาเลยครับ
อันนี้เรียกว่า ของชอบตัวเองดีกว่าไม่ได้มีแนวอะไรก็คือเราชอบอะไรเราก็เก็บมาเรื่อยๆแล้วก็
อัน นี้สำหรับผมว่า นี่เรียกว่าแนวละโอเคอ่ะมันเริ่มหูเริ่มไม่ถูกเลยผมเริ่มไม่ถูกเลยอ่ะมาลองมาดูกันตรงนี้ครับ
อันนี้มันจะเป็นแบบพวกหนังสือที่ผมหนังสือดีไซน์ตั้งแต่สมัยเรียนสมัยทำงานก็งานศิลปะของเพื่อนๆที่เราก็เก็บไว้อะไรเงี้ยแล้วก็พวกแบบ
อันนี้ พีคฮะอันนี้พีค
น่าจะเป็น
อันนี้เป็นยุคหนึ่งที่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
น่าจะเกือบ10แล้วมั้งพี่
เกือบ 10 ปีฮะที่กบเขาเป็นศิลปินรับเชิญให้กับ G-Shock แล้วซึ่งมันก็จะมีเป็นกล่องที่เป็นแพ็กเกจของ G-Shock แล้วก็เป็นนี่ฮะ
แต่ตัวนาฬิกา
นาฬิกา
จะเป็นตัว
ซึ่งกลายเป็นว่าเป็นของ rare item และกลายเป็นว่าเรียกว่านักสะสม ที่จะแบบเอามา resell กันแบบว่าราคาแบบว่าใช่ไหม
ใช่
จำได้ว่า
อันนี้น่าจะครบอันนี้
เนี่ยลองดูครับ นี่ โหเรียกว่าเป็น ศิลปินที่แบบว่า Exclusive มากๆนะฮะได้ทำงาน collab กับ G-Shock แล้วก็สวยด้วย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในเรียกว่ารัง
มุม
<laughs> เรียกว่าอ๋อ
คือ
เรียกว่า
ที่นั่งคิดงานแล้วกันคิดว่า
ที่
มันแบบ
แล้วก็
ที่ผ่านมาใช้ชีวิตอยู่ออฟฟิศอย่างเดียว
อีกหนึ่ง hobby ล่าสุดที่เมื่อกี้เพิ่งคุยกับกบแล้วนะครับ นี่ครับนี่เลย เริ่มจะเป็นกลายเป็นดีเจกบแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ดีเจกบนะฮะตอนนี้ AKA ยังเป็น question mark อยู่ยังไม่มีฉายา คือจริงๆเราเคยคุยกันเรื่องแบบเรื่องเพลงเรื่องอะไรกันแบบว่าเยอะมาพอสมควรเพราะว่า ส่วนตัวแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่สะสม ไวนิลสะสมแผ่นเสียงไว้พอสมควร
ใช่
แล้วก็ เรื่องของ taste ของการฟังเพลง ผมเชื่อว่าน้องผมคนนี้ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใครเลยทีเดียว
จริงๆมันก็เริ่มจากเราเก็บแผ่นนะเนาะพี่ตั้งแต่เรียนอะสมัยผมเมื่อก่อนไปเรียนเมืองนอกก็
อืม
ทุกวันล้างจานเสร็จก็ซื้อแผ่นเสียงนึกออกไหมเราก็เป็นเด็กนักเรียนต่างประเทศแล้วก็หิ้วกลับมาก็แต่ก็ยังไม่ได้เคยคิดที่จะเป็นดีเจพี่มันคือการฟังเพลงแหละว่า
<laughs> โอเค ใช่ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถจะเรื่องเพลงเนี่ย ถ้าเรารู้เรื่องเพลงแล้วเราก็สามารถไป matching กับงานของเราด้วยนะใช่ไหมฮะ
ใช่จริงๆจริงๆงานผมมันเกี่ยวกับเพลงมาตลอดเลยพี่แต่ว่าแค่ผมยังไม่เคยสร้างเซต
อืม
คือผมก็ไม่ได้เลือกที่จะเป็นดีเจอาชีพนะอันนี้คือผมมองว่ามันคือ
อืมอืม
เซตเฉพาะกิจที่เราอยาก
อืม
เก็บเพลงแปลกๆเพื่อจะมา sharing เพลงใหม่ๆให้ทุกคนฟังอะไรเงี้ย
เอางี้เดี๋ยวเราลองมาฟัง playlist ของ DJ กบ AKA อะไรยังไม่รู้เดี๋ยว
เฮ้ย playlist อะยาวเลยนะเดี๋ยว
นิดนึงฮะเราลองเป็น sample นิดนึงอ่ะเปิดโชว์นิดนึงเอาเป็น sample ที่แบบว่า
อ๋อก็
taste ในการฟังเพลง อันนี้การันตีได้ว่าเจ๋งแน่ๆฮะ ในขณะนี้ผมก็รื้อแผ่นไปก่อน
แนวพี่ต้องอยู่ในกระเป๋านี้
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
กระเป๋านี้แนวพี่เจี๊ยบแน่นอน
เดี๋ยวแอบรื้อแผ่นแป๊บนะฮะ ในระหว่างที่ดีเจกบเขา set up playlist อ๋อฮะ อ๋อต้องบอกก่อนว่าแนวเพลงที่ผมฟังเนี่ย ผมจะเป็นคนชอบฟังเพลงแนวพวกอิเล็กทรอนิกส์พวก อาจจะด้วยวัยด้วยอายุนะครับ ผมจะชอบพวก electronic sound พวก synth-pop พวกยุค 80 90 ต้นๆ อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ไม่ได้เป็นแนวร็อกนะฮะ แต่ว่าเป็นลักษณะของแบบนี่อะไรอย่างนี้ฮะ Chemical Brother อะไรเงี้ย อันนี้นี่วงโปรดเลยทีเดียว เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห อันนี้ซิงเกิลนี้ดีมาก ถ้าจำไม่ผิดอันนี้มี Underworld Mix นี่จริงๆด้วย Underworld <laughs> โอ้โห อย่างเท่
จริงมันเป็นช่วงแบบเหมือนเรา จริงๆก็ยังไม่
อ่า
ได้ไปเปิด
เป็นเรื่องเป็นราว
จริงๆจังๆแต่ว่าผมก็พยายามจะทำเซตให้มันจบโชว์แบบ1ชั่วโมง2ชั่วโมงเอาไว้อะ
อืม
แล้วเราก็ค่อยเลือกว่าพอเราเซตทำเสร็จเราซ้อมเรา mix กันเรียบร้อย พอเรามีโอกาสไปเล่นเราค่อยเลือกว่าเซตไหนเราเหมาะกับที่ไหนยังไง
อันนี้
วันหนึ่งผมแสดงงานผมอาจจะแบบเฮ้ยเรามีเซตของเราเพื่อเปิด
ซึ่ งหมายความว่า งานที่เราทำขึ้นมา exhibition ที่เราจัดขึ้นมา มันก็จะ matching กับเพลงที่เรากำลังจะเปิดอย่างนี้ด้วยไหม
คิดว่าผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันก็เป็น inspire ตอนผมทำงานอะ
เออถ้าอย่างนั้นดีเนาะมันเป็นอะไรที่มันแบบว่า
ใช่เพราะว่าจริงๆ เราก็เลยรู้สึกว่า
ถ้า
เราจะได้รู้โจทย์ว่าเราดีไซน์เซตเนี้ยเพื่อ เปิดที่ไหน
คือนอกจากการดีไซน์แบบงานศิลปะแล้วเนี่ยแล้วก็มาดีไซน์ในเรื่องของ playlist ของเพลงเพื่อที่จะให้ match กับงานศิลปะที่เราโชว์ด้วยซึ่งผมว่ามันเป็นไอเดียที่แบบ ลึกซึ้งมาก
ใช่อะไรประมาณนั้น
โอเคฮะ
โอเค
เราได้ ดู passion เล็กๆน้อยๆตรงนี้ไปละเดี๋ยวเราไปดู passion อย่างอื่นเช่น รถ
ก็ อันนี้เป็นมุม garage ของ
อันนี้เปิดไม่ได้ โอ้โห จะบอกว่าอะไรดีฮะคันนี้ เป็น Beetle Superstar ปี 1974 ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายของ รถเต่า ที่เป็นโฉมเต่าเนี้ย1974ถ้าผมจำไม่ผิด 1974 หรือ 1975 เนี่ยที่จะเลิกผลิตที่จะไม่มีสายการผลิตของรถเต่า Beetle ของ ตัวนี้อีกแล้ว ซึ่งมันจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่เป็นกระจกโค้งเนี่ยฮะแล้วดูโอ้โหแต่งได้สวยมาก แล้วเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน ว่ามีอะไรน่าชมกันอีกนะฮะ
ข้างล่างก็จะเป็นแบบความจริงที่ใช้ทุกวันแล้วนะก็คือว่า
<laughs>
<laughs> ข้างบนยังมีความแบบว่า ของสะสม
คือถ้าสังเกตดีๆบ้านหลังนี้นี่แบบ เหมือนแบบโดนดีไซน์มาแล้วถูกออกแบบมาแล้วโดยที่แบบว่าลงตัวมากสำหรับคุณกบ สังเกตนะฮะ
ตามใจฉัน
จุดเล็กจุดน้อย
ส่วนใหญ่มันก็เป็นงานเป็นงานอาร์ตผมแหละ
พ็อปเพิ่มที่เขาจะแบบ แล้วเรามาต่อกันด้วยนี่ฮะยานยนต์ที่คุณกบเขาใช้เป็นประจำ นี่ <laughs> Discovery ฮะ Land Rover อันนี้คือสายแคมป์ตัวจริงนะฮะ ดูจากอุปกรณ์ได้ว่า โอ้โห ไม่ธรรมดา ไปแคมป์มากี่รอบแล้วเนี่ย
ก็จริงๆก็ตั้งแต่ in camp ก็ คันนี้ผมประมาณ5ปี
5 ปีแล้วเหรอเนี่ยคันนี้
5ปีก็คือจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะก็ไม่คิดว่าจะไปแคมป์ถึงขั้น มีเต็นท์หลังคาก็คือแรกๆเรียบร้อยฮะก็
อันนี้คือมีเต็นท์หลังคาแล้วเรียบร้อย อันนี้คือกางออกมานี่เป็นแบบนอนได้เลย
คือ ใช่ฮะบางทีเราไปดูไซต์งานพวก music fest อย่างเงี้ยหลังๆมันก็คือตามป่าละ
อ๋อ
แล้วผมรู้สึกว่าพอมีอันเนี้ยของแคมป์เราอีกมันก็เลยรู้สึกว่า happy ก็มันก็เลยเป็น Working and passion ไปเลยอ่ะก็คือผมไปทำงานก็
ซึ่งมันดูฟังแล้วดูมันแบบน่าจะมีความสุขนะครับในการที่ได้ทำงานกับ passion ตัวเองแล้วก็ได้สนอง
อืม ก็ไม่ต้องนอนโรงแรม
need ตัวเองแล้วก็ passion ไปในตัว
เพราะจริง
แล้วก็ได้ทำงานไปในตัวด้วย
ผมก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่ผมทำงานกับงานอดิเรกผมก็รวมแม่งเป็นอันเดียวกันเลย
ซึ่งมันก็ happy เนาะมันฟังแล้วแบบฟังแล้วเรายังรู้สึกว่าเรา
ใช่
happy ไปด้วยเลยว่าแบบว่าการที่ได้ทำงานไปด้วยแล้วก็แบบได้เที่ยวไปด้วยแล้วก็ได้ทำแบบสนองความต้องการของตัวเองแบบ
เออ หลังๆหลังๆก็เที่ยวเที่ยวเกินทำงานเกินไปแล้วบางที
เต็มเหนียว เฮ้ยโอเคแค่นี้ก็ถือว่าแจ๋วแล้วฮะโอเคฮะอันนี้ฮะรถคันนี้เลยตั้งแต่สมัยผมกับกบเนี่ยขี่รถกันมาด้วยกันเมื่อโอ้น่าจะเกือบ10 ปีแล้วเนาะ
ใช่พี่
ที่เราเจอกันแล้วก็เนี่ยคันนี้เจอตั้งแต่กบยังเพิ่งจะเรียกว่าเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ
เออคันนี้น่าจะเป็นคันที่สองในชีวิตคันแรกฮาร์เลย์
อืม อืม
แล้วก็แต่สุดท้ายคันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่มันตอบโจทย์ดีอะ touring
ก็จริงๆ Scrambler มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แบบว่าถ้าจะเรียกว่าออกทริปก็ถือว่าเรียกว่าเป็นรถที่สนองความต้องการได้ดีทีเดียวสำหรับคนที่ใช้
จากแรกๆแต่งจนตอนนี้กลับมาทำเป็นเดิมๆหมดแล้ว
กลับไปเทอมเดิมอันนั้นแหละอันนั้นคือถูกต้อง
เนี่ยรู้สึกว่าจบสูตรตอนนี้
เพราะจริงๆมันเป็นรถที่ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวสำหรับในเมืองด้วยไม่ใช่แค่ไปขี่ต่างจังหวัดนะครับและนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกว่ามี passion มีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจแล้ววันนี้ Passion Pit ได้พามาถึงที่บ้านคุณกบต้องขอบคุณน้องกบมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบเช่นกันเลยครับพี่วันนี้เหมือนพี่มาปลุก เสกของสะสมผมให้ <laughs> ดูมีชีวิตชีวาขึ้นจังเลย
<laughs> ขอบคุณมากๆนะฮะกบแล้วเดี๋ยวยังไงฝากติดตาม Passion Pit นะครับใน EP ต่อไปนะครับแล้วเจอกันครับ และนี่เรียกว่าเป็นของสะสมที่ไม่ใช่เรียกว่าเป็นแค่ของสะสมนะฮะมันเป็นของที่แบบดูแล้วแบบน่าจะเรียกว่ามีคุณค่าด้วยทีเดียว